เลซิติน คือสารประกอบระหว่างกรดไขมันจำเป็น ฟอสฟอรัสและวิตามินบี อีก2ตัวได้แก่โคลีนและอิโนซิทอล สามารถพบเลซิตินได้ในทุกเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ สำหรับร่างกายของมนุษย์นั้นจะพบมากในอวัยวะสำคัญเช่น หัวใจ ตับ ไต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมองมีเลซิตินเป็นส่วนประกอบมากถึง 30% ซึ่ง เลซิตินจำเป็นต่อการควบคุมกระบวนการต่างๆในเซลล์ ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยปกติแล้วเราจะได้รับเลซิตินจากอาหารทั่วไป แต่อาจไม่เพียงพอที่ร่างกายต้องการ จึงต้องทานเข้าไปในรูปแบบอาหารเสริม เลซิตินช่วยอะไรบ้างครับ เลซิติน สารสกัดได้มาจากถั่วเหลือง ช่วยลดการเกิดภาวะไขมันพอกตับ ช่วยลดไขมันคอเลสเตอรอลสูง ช่วยป้องกันโรคสมองและหัวใจขาดเลือด ช่วยบำรุงตับและลดภาวะไขมันพอกตับ ช่วยบำรุงสมองเสริมความจำ ช่วยป้องกันการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี เป็นองค์ประกอบของเยื่อบุผิวของเซลล์ ช่วยควบคุมน้ำหนักของร่างกาย ช่วยเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้น ช่วยบรรเทาอาการโรคตับชนิดต่างๆ ช่วยป้องกันโรคพาร์กินสันและอัลไซเมอร์ เมื่อท่านทราบแล้วครับว่าเลซิตินมันมีดีและสุดยอดขนาดนี้ ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆ เขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูลไว้จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผมอาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ 081-376-6437 ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจการทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ